คุณเคยเจอ monster ไหม พวกเขาแตกต่าง พวกเขาถูกมองว่า
ประหลาด
แต่ที่นี่ไม่ใช่ เราเข้าใจทุกความต่าง นี่แหละความสุขของพวกเรา จะประหลาดแค่ไหนก็ได้ ก็นี่มันถ้ำของเรา จัดเต็มความสุขให้ทุกความแตกต่าง มาเหล่า monster มาอยู่รวมกันที่นี่ Kave คอนโด
ไปอยู่เคฟเลยปะ
หนึ่งในความสุขจาก AssetWise